สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ความหมายของการสื่อสาร ความหมายของการสื่อสาร การสื่อสารเป็นการติดต่อสื่อสาร หรือส่งข้อความระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารนั่นเองค่ะ การสื่อสาร การสื่อสารนะคะ เราสามารถจำแนกได้เป็นสองแบบ ก็คือ หนึ่ง การสื่อสารแบบทางเดียว สอง การสื่อสารแบบสองทาง การสื่อสารทางเดียว หมายถึง การสื่อสารที่ผู้รับไม่สามารถโต้ตอบกับผู้ส่งในสื่อกลางเดียวกันได้ ผู้ส่งเป็นฝ่ายส่งข่าวสารเพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนใหญ่มักอยู่ในรูปของสื่อสาธารณะ เช่น วิทยุกระจายเสียง โทรทัศน์ ประกาศ เป็นต้นค่ะ การสื่อสารสองทาง หมายถึง การสื่อสารที่ผู้ส่งและผู้รับข่าวสารสามารถโต้ตอบกันได้ในสื่อกลางเดียวกัน เช่น การคุยโทรศัพท์นั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารกันนะคะ ประเภทที่หนึ่ง คอมพิวเตอร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เด็กๆหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับสื่อสารหรือส่งสาร ที่เราเรียกว่าอีเมล ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถส่งสารได้สะดวกและรวดเร็ว คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสถานการณ์โควิด เรามีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการเรียนการสอน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Google Meet Zoom ซึ่งทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้สะดวกและรวดเร็ว ต่อมาโทรศัพท์ โทรศัพท์นะคะ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับสื่อสารโดยการพูดคุยกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกัน โทรศัพท์ก็จะมีทั้งโทรศัพท์บ้านแบบในรูปนะคะ และปัจจุบันก็จะมีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน สามารถโทรหากันติดต่อสื่อสารกันแบบเห็นหน้าได้ ใช้ในการติดต่อธุระจำเป็น ติดต่องานต่างๆ เป็นต้นค่ะ โทรทัศน์ โทรทัศน์หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าทีวีนั่นเอง โทรทัศน์เป็นเครื่องมือสื่อสารในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางหน้าจอ ค่อนข้างสะดวกและรวดเร็วเช่นกันค่ะ วิทยุ วิทยุเป็นเครื่องมือสื่อสารในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเสียงที่ส่งมาจากสถานีวิทยุต่างๆ นอกจากข่าวสารแล้วก็จะมีด้านบันเทิงอาจจะเป็นเสียงเพลงโดยผ่านดีเจนะคะ หรือผู้จัดรายการวิทยุนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ รูปร่างก็จะเป็นเหมือนในรูปเลย เด็กๆหลายคนอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ชอบอ่านหนังสือพิมพ์กันนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเครื่องมือสื่อสารที่เสนอข่าวการเคลื่อนไหวใหม่ๆ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ เราสามารถหาอ่านได้ง่ายนะคะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยประเภทของการสื่อสารชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือจดหมายเหมือนในรูปที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่นะคะ เป็นซองสีขาว ซองสีน้ำตาล จดหมายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีใช้กันมานานแล้วตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายของเรา เป็นเครื่องมือสื่อสารโดยใช้การเขียนข้อความ แล้วส่งไปทางไปรษณีย์ เพื่อไปถึงผู้รับปลายทางค่ะ และการเขียนจดหมายนี้นะคะ จะเป็นการสื่อสารที่อาจจะใช้เวลาเป็นวัน หรือว่าหลายวัน ขึ้นอยู่กับระยะทางค่ะ
เด็กๆ คะ ต่อไปเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องมารยาทในการสื่อสารกันนะคะ มารยาทในการสื่อสาร ก็คือสิ่งที่เด็กๆ ควรปฏิบัติเวลาสื่อสารกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างดังนี้ ใช้คำพูดสุภาพในการสื่อสาร ก็คือการพูดจาไพเราะ มีหางเสียง มีครับ มีค่ะ นั่นเองค่ะ ใช้น้ำเสียงนุ่มนวล ไม่ตะโกน หรือตะคอก ผู้ฟังที่ฟังเราพูดอยู่ ก็จะรู้สึกราบรื่นหูอยากฟังการสนทนาจากเราค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดี ไม่พูดแทรกผู้พูด ก็คือการตั้งใจฟังเวลามีคนพูด และไม่พูดแทรกขึ้นมาขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั่นเองค่ะ ไม่ควรแอบฟังผู้อื่นสนทนากัน ก็คือขณะที่คนอื่นเขากำลังคุยกันอยู่ เราไม่ควรไปยืนฟังเขาพูด เพราะว่าเป็นการเสียมารยาทนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ของการสื่อสาร ช่วยให้เราสามารถติดต่อผู้อื่นและรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆ ค้นหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ง่าย โทษของการสื่อสาร ปัจจุบันเด็กๆสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะวิดีโอผ่านทางแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ รวมถึงรายการต่างๆในโทรทัศน์ ซึ่งบางชนิดอาจมีเนื้อหารุนแรง เด็กๆควรระมัดระวังในการใช้งาน และไม่ควรทำตามนะคะ แสงที่มาจากเครื่องมือสื่อสารชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรทัศน์ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ หากมองนานๆ หรือมองในที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ อาจส่งผลทำให้สายตาเสื่อมสภาพได้ค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบความรู้มาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย